สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบล ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มื้อนี้นะคะกะก่อนที่สิเข้าบ้านพักเพื่อไปซ้อมนะคะกะ มีนัดกับพ่อกับแม่นะคะกะหลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะก็คือเข้าไปเคลียร์ธุระอยู่ที่คาเซ่ต่างๆนานานะคะเสร็จสรรพเบิดแล้วกะ เตรียมตัวที่สิเข้าบ้านพักนะคะแล้วก็ บังเอิญว่ามีนัดนะคะที่สิไปหาพ่อกับแม่นะคะมื้อนี้ ก็คือ สิไปยามน้องชายค่ะน้องชายน้องฝ้ายนะคะสมัครทหารค่ะพี่น้องเข้าไปเป็นทหารบก ผลัดแรกเลยนะคะอยู่ที่ค่ายศรีนครินทร์นะคะอยู่ที่ โอ้บ่แม่นค่ายศรีนครินทร์ค่ายศรีพัชรินทร์ นี่ล่ะสองอย่างนี่ล่ะพี่น้อง นะคะกะสิไปยามน้องชายนะคะในมื้อนี้กะ สิเอามาลัยหมื่นพวงแรกในชีวิต ไปเซอร์ไพรส์คุณนายแม่กับคุณพ่อนะคะก็คือ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะกะเดี๋ยวบัดนี้น้องฝ้ายสิขออนุญาตนะคะ ขับรถจักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ไป แวะซื้อขนมให้ คุณน้องชายนะคะเพิ่นสั่งว่าขอเล่แบบว่า เหมาเซเว่นไปเลยเด้อเจ้เพราะว่า หิวขนมแรงว่าซั้นเดะเพิ่นว่ากะเดี๋ยวคันซั้นไปพ้อกันอยู่ที่ค่ายศรีเลยก็แล้วกันนะคะพี่น้องไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ถอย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 ลงจากบ้าน ลุงแมงกะชัยมายังไงเนี่ย ไปกันค่ะพี่น้อง ไปเจอกันที่ค่ายสีนะคะ โชว์ลีลาการถอยรถนิดนึง <laughs> ไปกันเลย ค่ายศรีพัชรินทร์กะสิอยู่ใกล้ๆกับ หอพักที่น้องฝ้ายพักนะคะกะบ่ไกลนะคะเพราะมันอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนำกันนะคะพี่น้อง กะสามารถ ขับรถไปแค่ประมาณ5 นาทีก็ถึงค่ะเพราะใกล้แรงนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นกับมาลัย <coughs> เป็นมาลัย พวงใหญ่พวงแรกในชีวิตนะคะพี่น้อง กะตั้งแต่เป็นศิลปินมาตั้งแต่ เฮ็ดงานอยู่เกี่ยวกับวงการศิลปินหมอร้องหมอลำ บ่เคยมีมาลัยน้ำใจพวงใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะ กะขอบพระคุณนะคะ อีแม่ อีพ่อนะคะที่ เมตตาน้องฝ้ายนะคะแล้วก็ช่วยให้มาลัยน้ำใจมา ในการ เป็นการให้กำลังใจนะคะ ในการที่สิดำเนินชีวิตในการที่สิเป็นศิลปินต่อไปนะคะ พี่น้องก็ดีใจค่ะ อย่างน้อยก็ได้เพิ่มต้นทุนในการตัดซอกตัดชุดนะคะ ซื้อเครื่องประดอกเครื่องประดับใดๆนะคะ ก็ดีใจหลายๆนะคะพี่น้อง แล้วก็สิคิดว่าแม่กับพ่อก็ต้องดีใจกับน้องฝ้ายคือกันนะคะ ก็แหกหมานนะคะพี่น้อง ก็ต้องเงินหมานนี่ก็ต้องเอาไปฮอดมือพระในบ้านก่อนนะคะ ก็คือเอาไปคล้องเป็นสิริมงคลให้พ่อกับแม่ ได้เป็นขวัญถุง เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของลูก จากมาลัยน้ำใจของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมและก็ฮักแพงหนูนะคะ ในการสนับสนุนหนูให้ได้มีต้นทุนในการที่สิเอาไปพัฒนาเจ้าของ บ่ว่าสิเอาไปเฮ็ดเรื่องใดๆ หนูก็สิพยายามเอาไปเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์แก่เจ้าของ แก่ส่วนรวมนะคะ ก็สิแบ่งเก็บ แบ่งใช้ แบ่งทำบุญนะคะพี่น้อง สิบ่เฮ็ดให้มันเสียเปล่าโดยเด็ดขาดค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น หลุมหลาย ด้วยความที่ว่ามักง่าย ไปทางลัดค่ะ หลุมก็จะเยอะๆหน่อย <laughs> แก้มไหลอีกแล้ว บ่ยิ้มดีกว่า แก้มมันออก <laughs> อดยิ้มบ่ได้คือเก่า เพราะเป็นคนเส้นตื้นนะคะพี่น้อง ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เต้นจุงเลย จึงตึงตึงตึง หัวใจเต้นตุ้ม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  บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด จักสิให้ว่าแนวใด ก็ตื่นเต้น แห่งไก่หอดแห่งแบบ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องย่านฮ้องไห้ย่านแม่เลาไห้ แล้วหนูก็สิอดไห้นำบ่ได้ เพราะว่า อย่างที่รู้ๆกัน หนูกับแม่ก็บ่น้ำตาตื้นพอๆกันนะคะ ดีใจก็ไห้เสียใจก็ไห้ค่ะพี่น้อง ภาพอาจสิ สั่นๆแหน่นะคะเพราะว่า ขับรถนะคะตั้งไว้ กับอุปกรณ์ตั้งมือถือนะคะ เอาไว้ให้เบิ่ง GPS อัดของอัดคลิปนะคะพี่น้อง กะเดี๋ยววันนี้สิขออนุญาต แวะเซเว่นสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่สิซื้อเลให้ คุณน้องชายที่เคารพรักนะคะ เดี๋ยว รอสักครู่นะคะพี่น้อง ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เจ้านายท่านก็มา พูดคุยด้วยนะคะต้อนรับครอบครัวนะคะ นี่ก็ซื้อของมาให้ เปิดรับดุริยางค์ทหารหญิงไหมคะ จะมาสมัครเป็นนักร้อง เปิดอยู่ใช่ไหมคะนี่น่ารัก มาแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ทาดา กินข้าว กับ KFC อันนี้เป็นเค้กวันเกิดของ หมู่น้องชายที่อยู่ในค่ายนำกันนะคะ
ครูครับมีใครถามถึงผมไหมครับ
เอามือบังสิวนะพี่น้อง พักผ่อนหน่อยนะคะเฮ็ดงานหลายๆสิวขึ้น
ในไลน์
เพิ่นก็เมากันนะพี่น้องเพิ่นก็เมากัน นี่บรรยากาศ คนหลายบ่คักค่ะพี่น้องเพิ่นมายามลูกชาย ลูกชายหลานชายน้องชาย
คู่ละ ยืนอยู่หน้า
เดี๋ยวไปกินข้าวกับพ่อกับแม่ค่ะพี่น้องเดี๋ยว เซอร์ไพรส์เรายังอยู่รอแป๊บ วินาทีเซอร์ไพรส์ก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน ไป เรากำลัง แกกำลังหันหลังอยู่นะคะทุกคน
เอาถือเอาโลด
เอาไม่ต้องถือ
บ่แม่นเงินผม
หันมาแล้ว รองเท้าบ่ลึงแล้วเขิน บังได้มั้ง บังได้อยู่ พี่เขิน เอาลูกเป็นว่าของอะไรไหม ให้เล่าให้ฟังบ่อยก่อน
มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนะ มักเรวตานา ใต้สวรรค์สันฟ้าขอ อาสาปีนไป ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวันกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปี
เอาละค่ะพี่น้องกะหลังจากที่ ไป มอบมาลัยให้กับคุณแม่แล้วนะคะกะ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางกลับไปที่บ้านแพงเพื่อทำการฝึกซ้อมนะคะ กะ สำหรับมื้อนี้นะคะกะขอขอบพระคุณนะคะ การติดตามจาก พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณ มาลัยน้ำใจจากอีแม่นะคะที่ มอบมาให้หนูนะคะสำหรับหนูกะ ถือว่าเป็นมาลัยพวงใหญ่พวงแรกในชีวิตนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ขอให้ บ่ว่าเจ้าของมาลัยพวงน้อยพวงใหญ่ หรือว่ามาลัยออนไลน์หรือว่าสิเป็นมาลัยหน้าเวทีก็ดีนะคะ พี่น้องขอให้ทุกๆท่านนะคะ ที่มามอบมาลัยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องฝ้ายในมื้อนี้ ก็ขอให้พี่น้องได้รับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันทวีนะคะ พี่น้องคะขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่ดีสำบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะคะฮักอีหล่าน้อยๆแต่ว่าขอให้ฮักโดนๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิขยันนะคะทำผลงานดีๆนะคะ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ และก็บ่ว่ากิริยาใด การกระทำใดที่บ่สุภาพน้องฝ้ายก็ต้องขอกราบขอประทานอภัยพี่น้องไว้ณตรงนี้นะคะก็ ขอให้พี่น้องติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายแบบนี้ตลอดไปนะคะ พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องฝ้ายนำนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย